สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับผมมีคดียาเสพติด คดีเมทแอมเฟตามีนหรือคดียาบ้าเนี่ย จะมาเล่าให้กับประชาชน แล้วก็พี่น้องทนายความหลายๆท่านนะครับ นะจะได้มีความรู้จะได้รับรู้ข้อเท็จจริงหลายๆอย่างในคดีเอาไว้เพื่อใช้ประกอบในการสู้คดีในอนาคตในวันข้างหน้าหรือไว้สำหรับประชาชนที่ตกเป็นแพะเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วไม่รู้ว่าจะสู้คดีกันอย่างไร ผมมีข้อเท็จจริงย่อๆจะเล่าให้ฟังนะคือคดีนี้นะครับ มีจำเลยทั้งหมดอยู่สามคน ผมเป็นทนายจำเลยที่สามนะ จำเลยผมเนี่ยข้อเท็จจริงโดยย่อก็คือว่าจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองเนี่ย เขาเนี่ยชวนจำเลยผมจำเลยที่สามเนี่ย ไปเที่ยวงานปาร์ตี้กันครับนะในต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง หลังจากเที่ยวงานกันแล้วเที่ยวคอนเสิร์ตกันแล้วเที่ยวปาร์ตี้กันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเที่ยงคืน ตัวจำเลยที่หนึ่งเนี่ย เขาก็ชวนจำเลยผมเนี่ยจำเลยที่สามเนี่ย ไปเที่ยวบ้านเขาที่ต่างจังหวัดนะ จำเลยผมก็ไปด้วยครับนะติดสอยห้อยตามเขาไปด้วยเขาชวนนั่งรถกันไปก็ไปด้วยครับเมื่อไปถึงบ้านของตัวจำเลยที่หนึ่งที่สองแล้วจำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันนะ จำเลยที่สามของผมเนี่ยไม่ได้เป็นไรเป็นเพียงเพื่อนนะคนรู้จัก เมื่อไปถึงบ้านที่ต่างจังหวัดปรากฏว่าประมาณสักช่วงตีสองตีสามครับไปถึง ตัวจำเลยที่หนึ่ง ออกไปข้างนอกบอกว่าจะไปซื้อขนมอะไรต่างๆมาทานกัน ส่วนจำเลยที่สองซึ่งเป็นภรรยาซึ่งเป็นเมียเนี่ยกับจำเลยผมจำเลยที่สามเนี่ยก็อยู่ที่บ้าน ไม่ได้รู้ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาไปทำอะไร โดยข้อเท็จจริงเนี่ยจำเลยที่หนึ่งครับ เขาออกไปซื้อยาบ้านะแล้วนำมาเก็บซ่อนไว้ในรถ ใต้คันเกียร์ของเขา มีปิดผลึกอะไรเรียบร้อยสองชั้นเลยครับนะ จากนั้นเมื่อจำเลยที่หนึ่งมาถึงเขาก็ชวนจำเลยที่สองกับตัวจำเลยผมเนี่ยกลับบ้านนะระหว่างทางครับบังเอิญโชคดีครับซวยครับนะ เจอตำรวจตั้งด่านอยู่ ปรากฏว่าขณะตรวจค้นเนี่ยครับ นะ ตัวจำเลยผมเนี่ยเขาก็หลับอยู่เขาไม่ได้มีท่าทางอะไรพิรุธหรอกครับ แต่เมื่อตำรวจขอตรวจค้น จำเลยที่หนึ่งครับมีอาการลุกลี้ลุกลนนะ เขาก็ลงจากรถตำรวจก็เชิญให้จำเลยหนึ่ง สอง สามลงจากรถหมด ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งก็บอกว่าผมมียาบ้าครับ นะ จากนั้นก็นำชี้ว่ายาบ้าเนี่ยถูกซ่อนเอาไว้ในคันกระปุกเกียร์ ท่านนึกออกไหมครับถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาเนี่ย ตัวกระปุกเกียร์นะครับมันจะมีซิปรูด ตัวจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเอายาบ้าเนี่ยครับปิดผนึกไว้สองชั้นแล้วก็ซอกไว้ในคันกระปุกเกียร์ครับ นะ เขาซอกเอาไว้จำเลยที่สองจำเลยที่สามน่ะเขาไม่รู้หรอกครับมันไม่มีกลิ่นออกมานะนะเพราะว่าพวกยาบ้าเนี่ยปกติแล้วต้องเอาไปลนเนาะมันถึงจะมีกลิ่นมีไอระเหยเพื่อสูดดมเข้าไปหรือเอาไว้ทานเป็นเม็ดๆกันนะ ในกรณีนี้เมื่อตำรวจขอตรวจค้นจำเลยที่หนึ่งเขาก็นำชี้ครับอ่าแต่จำเลยที่สามของผมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วนะครับแต่ ด้วยความที่ตกใจกลัวนะไม่เคยขายไม่เคยจำหน่ายอะไรมาก่อน ตำรวจเขาก็เลยบอกว่ารับๆไปก่อนนะอันนี้ในชุดจับกุมเลยนะครับข้อเท็จจริงเนี้ย นะอยู่ในคำเบิกความอยู่ใน คำให้การในชั้นศาล ตำรวจก็บอกว่าบอกจำเลยผมนะว่ารับๆไปก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยไปสู้กันในชั้นศาล อันนี้ผมตีแผ่ให้ฟังนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่ในตำรานะ นะในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ชุดจับกุมก็บอกว่ารับๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปสู้กันในชั้นศาลจำเลยผมไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนปรากฏว่าเขารับในชั้นจับกุม แต่โชคดีครับ พนักงานสอบสวนนะ เมื่อชุดจับกุมส่งมาให้พนักงานสอบสวน ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนผมต้องชื่นชมนะครับ พนักงานสอบสวน อธิบายขั้นตอนการจับกุมทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวจำเลยผมเนี่ยฟัง ว่าทำไมคุณถึงรับ เมื่อคุณปฏิเสธคุณไม่ได้ทำผิดคุณก็ควรจะต้องปฏิเสธถ้าคุณรับไปเนี่ยมันจะติดคุกหลายปีนะทั้งมีโทษปรับด้วย จำเลยที่สามผมได้ฟังพนักงานสอบสวนเขาก็ปฏิเสธในชั้นสอบสวนคดีนี้ผมต้องชื่นชมพนักงานสอบสวนนะครับทำงานอย่างเที่ยงตรง อันนี้คือชื่นชมเลยนะครับแต่ชุดจับกุมเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและนิสัยนะครับเมื่อหลังจากที่อัยการได้รับสำนวนเขาก็ส่งฟ้องครับ ส่งฟ้องจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองรวมทั้งผมจำเลยที่สามร่วมกันครอบครองและจำหน่ายยาบ้าสามร้อยสี่สิบสี่เม็ด ปรากฏว่า จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองซึ่งเป็นภรรยามีเงินโอนเข้าบัญชีภรรยา ไม่ไม่รู้จะท่าไหนแล้วครับผมก็ไม่ทราบนะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นแนวของทนายก็แล้วแต่เนาะเขาก็ให้จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สามไอ้จำเลยที่สองครับ ผัวกับเมียเนี่ยแหละรับสารภาพปรากฏว่าในคดีนั้นน่ะศาลลงโทษจำคุกสี่ปีและปรับถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ สามแสน หรือ สี่แสน ครับ เมื่อจำเลยผมเนี่ย ปฏิเสธ เมื่อปฏิเสธศาลก็แยกฟ้องเป็นอีกคดีหนึ่งผมก็ทำหน้าที่ในทนายจำเลยที่สามครับผมสอบข้อเท็จจริงหมดครับเพราะว่าตัวจำเลยผมเนี่ยเป็นคนยากจนครับ มีผู้ใหญ่ แนะนำมาแล้วก็ค่าคดีก็เอาตรงเลยว่าไม่ได้เท่าไหร่เลยครับคดีนี้นะปกติค่าคดีมันต้องอยู่ราคาอีกราคาหนึ่งแต่ผู้ใหญ่แนะนำมา ด้วยความสงสาร ด้วยที่ว่าสอบข้อเท็จจริงแล้ว เขาน่าจะต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ จากที่สอบข้อเท็จจริงโดยละเอียดแล้วคดีนี้ผมต้องเข้าไปสอบเขาในเรือนจำ เพราะว่าเขาไม่มีเงินประกันตัวครับเป็นคนยากจนยากไร้นะไปเข้าสอบในเรือนจำสอบข้อเท็จจริงเนี่ยสองสามรอบครับ ผมก็ให้เขายืนยันว่า น้อง ถ้าน้องผิดน้องก็พูดมาเลย นะแต่ถ้าน้องไม่ได้ทำน้องก็พูดมาเลยนะผิดหรือไม่ผิดทำหรือไม่ทำ อย่าเล่าเรื่องโกหกให้ผมฟังเพราะถ้าคุณเล่าเรื่องโกหกเนี่ย ผมจะแก้คดีคุณลำบากนะ ถ้าคุณผิดคุณก็รับไปโทษมันไม่กี่ปี แต่เขาบอกว่า พี่ ผมไม่ได้ทำผิด ผมถูกใส่ร้าย ผมเป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อตัวจำเลยตัวผู้ต้องหาเขาพูดอย่างนี้ ผมก็สู้ครับนะจนถึงวันสืบพยานกันในศาล ปรากฏว่า ชุดจับกุม ก็มาเบิกความให้อัยการชุดสอบสวนแล้วก็พอถอพิสูจน์หลักฐานก็มาเบิกความถึงน้ำหนักอะไรต่างๆนะถึงสารบริสุทธิ์ต่างๆนี่แหละ แต่มันมีครับมันมีพิรุธอยู่ในชุดจับกุม มีการถามค้านอยู่ครับ ผมถามค้านชุดจับกุมตำรวจชุดจับกุม และเป็นอะไรที่ผมยัง ยังเคลือบแคลงใจอยู่ว่า ผมถามค้านว่า พยานครับ ในกรณีที่ว่าพยานเนี่ยเปิดรถออกมาเนี่ย พยานเบิกความว่า ได้กลิ่นยาบ้า ผมถามหน่อยครับว่ายาบ้าเนี่ยมันกลิ่นช็อกโกแลตหรือกลิ่นวานิลา อ่าพอเข้าใจไหม คือยาบ้านะครับถูกซุกซ่อนอยู่ในคันกระปุกเกียร์ ปิดผนึกถึงสองชั้น มันไม่มีกลิ่นนะครับโดยธรรมชาติถ้าไม่มีการโดนแดดโดนลมไฟ นะ แต่พยานเขาบอกว่าก็มีกลิ่นเหม็นๆครับ เขาบอกอย่างนั้นนะ ผมก็ถามว่ากลิ่นช็อกโกแลตหรือกลิ่นวานิลา เออเขาก็เขาก็ตอบเลี่ยงไปนะครับซึ่งมันมีข้อพิรุธอีกหลายๆจุดเลยครับอืมผมก็ถามไปเรื่อยนะครับตาม step ผม ทีนี้พอมาถามพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาตอบดีครับพนักงานสอบสวนก็อธิบายว่าจากที่ผมสอบข้อเท็จจริงสอบคำให้การของเขาแล้วเนี่ย เขาปฏิเสธ ผมก็เลยทำไปตามหน้าที่ของผม ผมชื่นชมนะครับชุดสอบสวนพนักงานสอบสวนคนนี้ท่านนี้นะครับหลังจากนั้นก็มาถามพอถอพอถอก็สืบไปครับตามสารบริสุทธิ์กี่กรัมกี่กรัมของเขาเป็นเรื่องปกติเนาะนะหลังจากนั้นผมก็เอาพยานของผมคือจำเลยของผมเนี่ย เข้าเบิกความแล้วผมก็ขอ เบิกความขอให้ตัวพยานที่อยู่ในเรือนจำซึ่งเป็นภรรยาของเขาอ่ะภรรยาของจำเลยที่หนึ่งอ่ะมาเบิกความให้จำเลยผม จำเลยพยานของผมนะครับปากที่สองเนี่ยซึ่งเป็นเมียของตัวจำเลยที่หนึ่ง เขาก็เบิกความไปตามความเป็นจริง ดิฉันชวนเขาไปเที่ยวระหว่างทางเจอด่านเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไม่มีการซัดทอดมาถึงจำเลยผมนะ นี่นะครับความจริงมีหนึ่งเดียวความบริสุทธิ์จะทำให้เราเนี่ยพ้นโทษ ปรากฏว่าศาลชั้นต้นครับ ท่านพิพากษายกฟ้อง ผมจะอ่านถ้อยความหนึ่งนะครับให้ฟัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมองแล้วว่าศาลชั้นต้นครับท่านกล้าฟันธงเพราะปกตินะครับ คดียาเสพติดอันนี้แบบเอาเลยนะครับคือทนายทั่วไปเขาจะรู้คดียี่ต๊อกของศาลศาลชั้นต้นนะครับโดยปกติคดียาเนี่ยจะลงไว้ก่อนแล้วค่อยไปอุทธรณ์ นะอันนี้ผมก็ไม่ได้ พูดเขาเรียกว่าไม่ได้ไปก้าวล่วงศาลนะแต่ถ้าทนายด้วยกันเขาจะรู้นะคดียาเสพติดนะครับพวกนี้ ผมจะอ่านคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นนะครับที่ท่านยกฟ้องมา แล้วปรากฏว่าอัยการขยายไปสี่ สี่ครั้งแล้วก็ไม่มีการอุทธรณ์ต่อคดีนี้ถึงที่สุดนะผมจะอ่านคำพิพากษาย่อให้ท่านฟังเพื่อเป็นความรู้นิดนึงนะครับ คดีนี้นะครับ มีประเด็นประเด็นข้อพิพาทเนี่ยประเด็นข้อสงสัยอยู่ที่ศาลตั้งไว้นะครับว่า ตัว จำเลยร่วมกันจำหน่าย โดยมีเมทแอมเฟตามีนไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายหรือไม่นี่คือประเด็นข้อพิพาทของคดี ศาลท่านวินิจฉัยอยู่ถ้อยคำตอนหนึ่งครับว่า เมทแอมเฟตามีนเมท แอมเฟตามีนของกลางอยู่ในรถคันดังกล่าวอยู่ในลักษณะซุกซ่อนปกปิด หากไม่ได้เป็นคนซุกซ่อนเองหรือรู้เห็นในการซุกซ่อนจะไม่รู้ว่ามีเมทเก็บอยู่ที่ดังกล่าวและตามบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของจำเลยที่หนึ่งให้การว่าเป็นคนนำเมทมาซุกซ่อนไว้ และรถยนต์คันดังกล่าวก็เป็นของจำเลยที่สองไม่ใช่ของจำเลยผม เมื่อได้ความเพียงว่าจำเลยเนี่ยนั่งรถโดยสาร ในรถยนต์คันดังกล่าว ที่ตรวจค้นพบเมทและจำเลยไม่ได้เป็นเจ้าของรถอีกทั้งเมทเนี่ยของกลางถูกซุกซ่อนปกปิดไว้ หากไม่เปิดหรือเอามือล้วงเข้าไปเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ว่ามีเมทซุกซ่อนไว้ จึงยังไม่เพียงพอที่จะอนุมานว่าจำเลยที่สาม รู้เห็น ว่ามีเมทของกลาง อยู่ซุกซ่อนอยู่ แม้นะครับในข้อนี้เนี่ยเมื่อโจทก์ไม่มีพยานหลักฐานนำสืบให้เห็นว่าจำเลยมีส่วนเกี่ยวข้อง กับเมทของกลางอย่างไรและในชั้นสอบสวนและชั้นพิจารณาจำเลยให้การปฏิเสธ พยานหลักฐานของโจทก์ที่นำสืบมาจึงยังมีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรว่าจำเลยร่วมกันครอบครองและจำหน่ายเมทแอมเฟตามีนหรือไม่อย่างไร ปรากฏว่าศาลท่านยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองสองเจ็ดวรรคสองครับ คดีนี้ครับจำเลยผมเนี่ยติดคุกอยู่ ส องร้อยยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิด สองร้อยยี่สิบเจ็ด วันครับ ติดคุกอยู่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัน ก็ผมก็ทำเรื่องต่อไปก็คือเป็นกระบวนการขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด แล้วก็ส่งเรื่องให้กระทรวงยุติธรรม เพื่อขอเงินเยียวยาชดเชยเขานะครับ ส่วนจะได้มากน้อยเพียงไหนหรือยังไง ก็ เป็นเงินชดเชยบางส่วนให้กับแพะให้กับผู้บริสุทธิ์แล้วกันเนาะนี่แหละครับเป็นเรื่องย่อของผมนะครับ เป็นคดีย่อๆที่เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ลูกๆหลานๆหนูๆนะครับ จะคบเพื่อนจะไปไหนจะถือของจะหิ้วของยังไง คดียานะครับ มีโทษจำคุกร้ายแรง ระมัดระวังจะคบเพื่อนจะคบอะไรก็ดูให้ดี หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ